าวดีค่ะทุกคนครม.เศรษฐกิจเห็นชอบอนุมัติโครงการคนละครึ่ง plus เฟส2คาดว่าจะได้สูงสุดคนละ 2,000 บาท รวมไปถึงการลงทะเบียนบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ด้วยเริ่มลงทะเบียนได้วันไหนดูคลิปนี้บุ๋มมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 10 ธันวาคม 68 ค่ะทุกคน ซึ่งคลิปนี้นะคะมาอัปเดตแจ้งเตือนข่าวสารให้อีกเช่นเคยก่อนไปรับชมนะ ใครยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ และถ้าเกิดว่าใครดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์ฝากกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะบุ๋มมาอัปเดตให้ค่ะเกี่ยวกับการลงทะเบียนบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ ซึ่งเมื่อวาน 9 ธันวาคมนะคะ มีการประชุมครม.เศรษฐกิจนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็มีการเห็นชอบหลักการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ คาดว่าจะเริ่มได้ในเดือนมกราคม 69 นะคะ ซึ่งจะมีการปรับเปลี่ยนหลักเกณฑ์เงื่อนไขด้วยนั่นเองนะคะ และรายใหม่และรายเก่านะคะ คาดว่าจะได้เห็นความชัดเจนกันในเร็วๆนี้นะคะ เขาจะนำเสนอเข้าในที่ประชุมครม.สัปดาห์หน้าเพื่ออนุมัตินั่นเองนะคะ ซึ่งทางด้านนายอนุทินชาญวีรกูลค่ะ เขาเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็แสดงความห่วงใยในประเด็นหลักเกณฑ์ การเปิดลงทะเบียนนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของรายได้และทรัพย์สินนะคะ จึงสั่งการให้กระทรวงคลังนั้นทบทวนเกณฑ์ต่างๆ ให้ครบมิติ <laughs> ให้ครบทุกมิตินะคะ แล้วก็เพื่อเกิดความเป็นธรรมแก่ประชาชนด้วยค่ะและในส่วนโครงการคนละครึ่ง plus เฟส2นะคะ เขาก็เห็นชอบด้วยเช่นเดียวกัน แต่ก็ยังไม่เข้าครม.นะคะ ทุกคน เป็นแค่เห็นชอบในครม.เศรษฐกิจนะคะ รอเข้าครม.ในสัปดาห์หน้านะคะ เขาก็คาดว่าจะเปิดให้ประชาชนนะคะ ได้ลงทะเบียนในปลายเดือนธันวาคม 68 นี้นะคะ และเริ่มใช้สิทธิ์ประมาณเดือนมกราคม 69 เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่แล้วก็กระตุ้นการใช้จ่ายในต้นปีนั่นเองนะคะ ทีนี้ในส่วนของสิทธิ์เขาจะให้ทั้งหมด 10 ล้านสิทธิ์นะคะ แล้วก็เน้นไปที่ผู้ประสบอุทกภัยนะคะ อันนี้อาจจะนะคะ 5 ล้านสิทธิ์นะคะทุกคน ส่วนอีก 5 ล้านสิทธิ์เขาก็จะเปิดเป็นวงกว้างให้กับประชาชนทั่วไปได้กดเข้าลงทะเบียนนั่นเองนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ รอฟังความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งในสัปดาห์หน้าเข้าครม.มีมติอนุมัติบุ๋มจะรีบมาแจ้งให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ